คลิป โอเคก็สวัสดีแล้ว
พี่ตามน้องมา
เดี๋ยวตัวแป๊บมานี่เร็วมานี่เร็วมาเปิดตัวตรงนี้ โอเคอยู่ตรงนั้นแหละ อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น อยู่ตรงนั้น ปึ๊บตรงนี้แหละ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox นะครับด่าน ผีสิง ที่มันเป็นตัว ผีสิงตัวตลกนะครับเรามาเข้ากันเลยน้องผมก็
ไป กันค่ะ
อัดด้วยนะครับน้องผมชื่อว่า
นัชชา
นาชานะครับชื่อช่องว่า
เฮ้ยพี่รอน้อง ด้วย
XN Shop นะครับ นี่มาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
เดี๋ยวว้าย ตายเลย
นี่นะครับ
พี่
กระโดดไป กระโดดไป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  เมื่อกี้กระโดดไป ชื่อช่องน้องผมก็ XN Shop นะครับหรือถ้าเป็นเต็มๆเลยก็ XNK XNK XNKU Shop นี่ท่านตกมาข้างล่างแล้ว checkpoint เราก็จะมาตรงนี้เราก็ต้องมาตรงนี้ มาตรงนี้ ก็ต้องมาตรงนี้ ตึ๊ก นี่เสียงเป็ดเป็ดเป็ดด้วย แล้วคลิปนี้ผมก็จะตัดต่อเรือปุ่มลงไปเลย คลิปนี้ผมไม่รู้จะตัดต่อไหม นี่ท่านผู้ชมเสียงอะไรอ่ะ ผมจะไปใส่แบบเอฟเฟกต์หลอนๆนะครับตอนที่ผมบอกว่าเฮ้ยท่านผู้ชมเสียงอะไรอ่ะผมก็จะไปเป็นแบบเสียงหลอน เสียงหลอนๆเลย ไม่เคยทำนะครับในคลิปรูปภาพอ่ะ ผู้สร้างเกม ผู้สร้างเกม ไม่กด เฮ้ยท่านผู้ชมมือขยิงหลังคา ผมก็จะไปใส่เอฟเฟกต์นะครับ อย่างผมต้องตัดต่อชินๆอ่ะน้องมาได้ยัง
มาแล้ว พี่อยู่ไหน
ทำไม น้องไม่พูดกับคุณผู้ชมเลยอะ
พี่รอน้องก่อน คุณผู้ชมคะหนูกำลังไปนะคะ
พูดมั่งนะอันคลิปอย่างนั้นน่ะ เดี๋ยวพี่ต้องตัดต่อให้
อุ้ยมันเกือบหล่นเลยนะคะหนูเกือบหล่นเลยไม่ใช่เกือบหล่นเลย โอ้โห
ผมกำลังกระโดดไปอยู่นะครับ
พี่น้องมาถึงแล้ว
อ๋อ พี่พูดกับตัวเองเยอะไง พี่ก็เลยอัดคลิปได้ไม่ต้องเขินเลย พี่แบบพูดกับตัวเอง กระโดดมานะครับ
เย้มาแล้ว
น้องผมอยู่ไหนผมก็ยังไม่รู้เลย
อยู่นี่
งั้นตอนนี้นะครับน้องผมอยู่ตรงนั้นนะนั่นไงนั่นไงนั่นไงกำลังกระโดดอยู่ เอาล่วงครับ นั่นไงครับอยู่ตรงนั้นนะครับดูรอน้องผมอยู่ก่อนนี่ครับอยู่ตรงนั้นเลย ทีนี้ผมจะตัดต่อดีไหม ให้เสียงเอฟเฟกต์อะไรเงี้ยตัดต่อดีกว่า คลิปผมก็ต้องเมื่อคลิปผมก็ต้องตัดต่ออยู่แล้วว่าครับ
โอ๊ยตาย
โอ๊ยดังเนาะ พูดกับท่านผู้ชมบ้างค่ะ
นี่สวัสดีค่ะ ดูเลยนะ
ผมกำลังไม่ได้ เช็ค ไม่ได้เช็ค ไม่เช็คอีกเลย แล้วก็ เอาไม่เช็คอะ เช็คไป เสียงผม อย่านะอย่า
พี่นะเห็นน้องยัง
นั่นเงี้ยว่าแหละ ท่านผู้ชมตรงจุด มาตรงจุดร้อนแล้วโอ้ยตรงนี้ผมเคยผ่านมานะคะแต่โคตรน่ากลัวเดี๋ยวรอน้องผมมาก่อนนะท่านผู้ชมผมลงไปครั้งหนึ่งแล้วมันไม่รู้มันจะไปไหนอะ แล้วเราจะอ๋อผมรู้แล้ว วันนั้นมันมีอยู่แล้วต้องไปทางไหน อ๋อรอเดี๋ยวผมจะลองไปกับเพื่อนดูนะครับว่าเพื่อนเขาจะไป โอเค เฮ้ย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  ผู้ชม ผมไม่อยากตายตอนนี้ ผมไม่อยากตายตอนนี้ ไม่เอาแล้ว ขึ้นไปดีกว่าไหม โอเคมันมาไม่ได้มันมาไม่ได้แล้วเราต้องไปทางไหนต่อครับท่านผู้ชม มาตรงนี้แล้ว เอาไง มันดักทางก่อนโอ้โหไม่ชมผมไม่น่าเลย โอเคนะครับเดี๋ยวรอน้องผมมาก่อนนะตอนนี้น้องนะครับมาที่อุโมงค์นั้นแล้ว ผมไม่ดูน้องผม น้องเมื่อไหร่จะมานั่นไงน้องผม น้องสุดที่รักของผม น้องรีบมาน้องรีบมา น้องโอ้ยเฮ้ยผ่านมาได้เหรอเช็คไปเช็คไปเช็ค รีบปีนไป จะไปเริ่มใหม่ ปีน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  น้อง เดี๋ยวไปนะ ผมรอคิวคุณผู้ชมครับผมมันแปลกๆ โอ้โห
นี่ มากับน้อง
เดี๋ยวดีน้องมาตรงน้องตรงนั้นนะ น้องตรงที่ ชิงช้าสวรรค์นะห้ามขึ้นไปนะถ้าตรงชิงช้าสวรรค์เสร็จแล้วเลี้ยวกลับตรงนี้เลยนะเพราะว่ามันจะชัดตรงนั้น
นี่เร็วๆ
น้องถ้ามันเป็นสีขาวนะน้องรีบวิ่งหนีเลยนะอย่างนี้นะอย่างนี้ ปึ๊บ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  เฮ้ยอย่าตามมา ปึ๊บนี่ ใช้ได้แล้ว ปึ๊บนี่น้องขึ้นมาตรงนี้ขึ้นมาขึ้นมา
เราขึ้นแล้ว
แล้วต่อไปทางไหนต่อ
เฮ้ยน้องขอกอดพี่หน่อย
วันนี้ไงตรงนั้นไง แล้วต่อไปก็ไปตรงนั้น
พี่มันจะเป็นรางรถไฟนะ
เดี๋ยว ฮึบกระโดดไปไม่ไม่
เฮ้ยตก
no เกือบเดียวครับท่านผู้ชม
พี่
อึ๊บ เฮ้ย คนหลอน
เฮ้ยพี่เล่นให้น้อง
น้องไม่รอ น้องน้องไม่รอพี่ น้องถ้ามันมี น้องถ้าจอมันเป็นสีขาวน้องรีบถอยเลยนะ นี่นะ จอเป็นสีขาวแล้วน้องรีบหนี น้องรีบหนีเอองั้นแหละมันก็จะตามไม่ค่อยทัน มาทางนี้น้องน้องน้องขึ้นไปเลยน้องไปเลย กระโดด
อ้าวโดนทิพย์จะถึง
ปึ๊บเรียบร้อย ไม่ใช่ไม่ใช่น้องน้องอะรีบน้องตรงนั้นน่ะที่รู้ว่ามันทะลุได้
เฮ้ยบอกเล่นให้น้องหน่อยเล่นให้น้องหน่อยได้ไหม
เดี๋ยววันนึงเดี๋ยววันนึง เดี๋ยว พี่ขอปัดนี้ก่อน มาตรงนี้เสร็จแล้วก็เจอ yes
พี่เล่นให้น้องหน่อย
เดี๋ยววันนึงนะ พี่ขอปัดนี้ก่อน เดี๋ยวผมผ่านได้แล้ว yes เลย yes we are รู้จักปะ กดพี่เล่น
นี่เล่น
กดพี่เล่น
เล่นเองก็ได้
มันไม่มีปุ่ม checkpoint เลยครับ อันนี้ต้องระมัดระวังอย่างมากนะครับไม่มีปุ่ม checkpoint นี่ไง checkpoint แล้ว เนี่ย นี่ checkpoint เลย เอา นี่ตรงนี้ checkpoint เลย
โอ้ยระวังพี่กดสิ
ออฟพีซ ปึ๊บ โอ้พี่นั่งเลี้ยวแล้วอะไรต่ออ่ะ
นางทำไม่นานนะ
เอา เดี๋ยวไปนึงเดี๋ยวไปนึง เดี๋ยวอะไรต่ออ่ะ
โอ้ยนั่นไม่ได้นั่งกับพี่เลย
เดี๋ยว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 
พี่น้องไม่ได้นั่งกับพี่เลยอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเฮ้ยลาวาลาวา
น้องอยากนั่งกับพี่
โอ้ยมันพังครับท่านผู้ชม เอ้ยเอ้ย เฮ้ยไปไหนอ่ะ ไอ้เจ๊
พี่น้องบอกแล้วว่า
ตุ้ม เอา checkpoint เดี๋ยวผมขอเล่นให้น้องเถอะ วู้ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ก็ see you again next time.